Honda New Forza สามห้าศูนย์ Roadsync New Forza สามห้าศูนย์ เหนือกว่าทุกความเป็นที่สุด เพื่อนก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าเจ้า New Forza สามห้าศูนย์ ตัวใหม่ได้ทำการเปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่ประมาณสักช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมได้มาจอดที่แจ็คช็อปเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับกับรถสีแดง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญอีกหนึ่งครั้งครับจากไทย Honda ให้กับเจ้าตัว Forza สามห้าศูนย์ ครับในส่วนของสีนะครับมีให้เลือกถึงสี่สีนะครับถ้าเพื่อนๆรู้จักกันดีเนี่ยจะมีสีหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้โดนยกเลิกการผลิตออกไปนั่นคือสีเทานะครับ Meteor Grey นะครับส่วนสีที่มาใหม่นะครับก็จะมีอีกสามสีนะครับนั่นคือ Cosmic Black นะครับคือสีดำนะครับส่วนอีกสีหนึ่งนะครับ Sunstorm Red ก็คือสีแดงนะครับและอีกสีหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าถูกใจเพื่อนๆสาย clean แน่นอนคือ Stellar White นะครับนั่นคือสีขาวทั้งหมดสี่สีใช่ไหมเพื่อนๆและแถมมาอีกหนึ่งตัวนั่นคือตัวแต่งครับด้านหลังผมนะครับนั่นคือตัว เอช ทู ซี นะครับก็จะเป็นตัวแต่งที่ต้องบอกว่าสาย touring น่าจะชอบกันเดี๋ยวผมเจาะให้ดูทีหนึ่ง ในส่วนของราคานะครับตัวธรรมดาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับส่วนตัวแต่ง เอช ทู ซี นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเพื่อนๆจะได้ออปชั่นใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นจอ TFT นะครับขนาดห้านิ้วนะครับ แล้วก็ไฟใต้เบาะเพื่อจะส่องสว่างเวลาเพื่อนๆเปิดหาของนะครับผมบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาเพื่อนๆจะต้องชอบกันแน่นอนในส่วนของระบบ controller นะครับหรือตัวประกับด้านซ้ายตัวนี้นะครับมีการเปลี่ยนใหม่นะครับจากที่ตัวเดิมเนี่ยเพื่อนๆจะต้องปรับมันจะเป็นตัวแยกลงมา controller ที่เป็น Roadsync นะครับมันจะอยู่ตรงนี้แต่ว่ารอบนี้ครับทางไทย Honda ได้ปรับเปลี่ยนตัวประกับมาไว้รวมกันที่นี่เลยครับออปชันตัวนี้เลยการเล่นนะครับปรับง่ายมากไม่ว่าจะเป็นการคลิกปุ่มนะครับซ้ายขวาตัว traction control นะครับในตัวแต่ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหรือแม้กระทั่งนี่ผมโชว์เลยในการเลื่อนขึ้นลงของชิลนะครับ windshield นะครับตัวนี้นะครับ จะสูงรวยรวมเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลนะครับก็เป็นภาพรวมของชิลสไตล์ touring นี่ผมยืนมองเนี่ยมันก็สูงขึ้นกว่าเดิมครับอย่างตัวเก่าอ่ะก็จะสูงน้อยลงนิดนึงนะครับก็ในส่วนของตัวนี้ เพื่อนๆสาย touring ก็น่าจะชอบกันนะครับ นี่ ชิลสูงขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณนิดนึงนะครับนี่ เดิมๆก็จะเตี้ยกว่านี้หน่อยแต่ว่าไอ้ตัวเก่านะครับถ้าตัวใหม่นี่ชิลค่อนข้างสูงครับ อุ้ยหมอบได้พอดีเลย เอาเรื่องครับทุกคน ของมันต้องเมไป และตรงนี้นะครับนี่ใกล้ๆนิ้วชี้ผมนะครับนี่คือกลุ่ม pass ไฟสูงเห็นไหมครับทุกคนผมกดหนึ่งทีไฟก็จะสูงหนึ่งครั้งกระพริบกระพริบกระพริบนี่เป็นการส่งสัญญาณเตือนเพื่อร่วมทางนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆขี่ทางไกลๆและถนนมันมืด ยกขึ้นครับปรับ ยกขึ้นปุ๊บไฟจะสว่าง ตลอดทางก็คือเป็นไฟสูงแต่เวลากลับสถานการณ์ปกติอย่าลืมกดลงนะครับอย่างนี้นะ ปิดด้วยนะครับและต้องบอกเพื่อนๆเลยครับว่าตรงนี้นะครับสำหรับผมตัวใหม่ใช้งานง่ายมากขึ้นเยอะเลยครับแต่มีหนึ่งปุ่มทุกคนจะยังไม่เห็นว่าผมกดนะครับนี่ ปุ่มตัวนี้ครับเดี๋ยวกดให้ดูครับเพราะว่ามันเป็นปุ่มใช้สำหรับสั่งการจอ TFT ครับแต่อันดับแรก จะใช้ระบบ Roadsync ได้เพื่อนๆต้องโหลดแอปนะครับมันจะมีชื่อว่า Honda Roadsync นะครับพอโหลดออกมาปุ๊บเพื่อนๆจะมาทำการ Connect ด้วยระบบบลูทูธนะครับที่จอของทาง Honda New Forza สามห้าศูนย์ Roadsync คันนี้นะครับโอเค พูดมาขนาดนี้ต้องเล่นให้ดูแล้วแหละว่าจอตัวนี้เล่นอะไรได้บ้างถ้าเพื่อนๆอยากรู้มามาดูกันเลยครับ แล้วมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับพร้อมแล้วใช่ไหมทุกคนนี่ก่อนจะโชว์จอ ของใหม่ครับแกะเลย กลัวไม่ชัดนะครับทุกคนนี่ นะครับเปิดขึ้นมาก็จะเจอ Honda ครับปีกนกแบบนี้นะครับนี่จอสวยครับทุกคนอ่ะผมอธิบายเบื้องต้นก่อนครับตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับนี่ครับไฟโชว์ขาตั้งนะครับก็บางทีทุกคนน่ะจะลืมว่าเอาขาตั้งขึ้นจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับนี่เห็นไหมตรงนี้ครับ คือ สัญลักษณ์ที่จะบอกว่าเพื่อนๆจะขับรถได้อีกกี่กิโลนะครับซึ่งคันนี้ผมเติมน้ำมันไว้เนี่ยมันจะขับได้อีกประมาณสักยี่สิบห้ากิโลนะครับและที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่คืออุณหภูมิด้านนอกนะครับนี่ก็จะเหมือนพวกรถยนต์นะรถยนต์ก็จะมีบอกนะครับว่าตอนนี้มันอุณหภูมิด้านนอกเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นนาฬิกาบอกนะครับอ่ะ มาเข้าฟังก์ชันกันเลยกด stick หนึ่งทีไปทางขวาครับนี่ เข้ามาปุ๊บมาเจอตัวนี้นะครับเลื่อนนะครับมันจะมีทั้งหมดเลื่อนได้สี่ครั้งนะครับอันนี้บอกค่าต่างๆนะครับบอกระบบเชื้อเพลิง บอกกิโลนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเลือกเฟืองคลิกขวาเข้าไปทีครับ เพื่อนๆจะเจอนี่เลยฟังก์ชัน Display General Service ใช่ไหมครับถ้า ฟังก์ชันเนี่ยเลื่อนเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกทิปนะครับ Auto Reset นะครับ แต่ถ้าเลื่อนลงมา Display เปลี่ยนอะไรได้บ้าง Display อันแรกครับ Bar ก็คือจอแบบวิ่งนะครับส่วน Circle จะเป็นจอแบบวงกลมนะครับอ่ะผมโชว์ให้ดูนะนี่คือ Circle นะครับกดออกครับนี่เลื่อนคลิกไปทางซ้ายเรื่อยๆนะครับออกมานี่จอจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับนี่ก็เป็นลูกเล่นของทาง Honda นะครับฟังก์ชันต่อมาครับในส่วนของ Brightness นะครับ ก็จะบอก ระบบความสว่างครับ auto ก็คือตามสถานการณ์นะครับ ห้องมืดก็จะมืดนะครับ ส่วน manual เนี่ยอ่ะ เพื่อนๆคลิกเข้ามาก็เริ่มได้เลยนี่ แปดสว่างสุดนะครับ ไปฟังก์ชันต่อไปนะครับ background ครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ครับ อยากได้สีขาว สีดำหรือ auto ถ้า auto เนี่ยก็คือมันจะปรับอัตโนมัตินะครับว่าตอนนี้เพื่อนๆกี่โมงแล้ว ถ้ามืดแล้วก็จะเป็นดำนะครับ ถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะเป็นสีขาวนะครับอ่ะผมให้ดูสีจอดำบ้างดีกว่านี่นี่อ่ะสตาร์ทโชว์เลย นี่ครับ รอบจะวิ่งอย่างนี้เลย นี่ความเร็วก็แบบนี้ครับ นี่นะครับ โอเค อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ระบบหน้าจอ TFT ตัวนี้ครับ สามารถเลือกเล่นได้จากการเชื่อมระบบบลูทูธเข้ากับตัวจอตัวนี้ผ่านมือถือของเพื่อนๆนะครับ งั้นผมพามาดูวิธีการเชื่อมต่อก่อนดีกว่านะครับ เพื่อนๆคลิกขวามาครับนะครับ มันจะมีรูปขึ้นนะครับ นี่ก็เลื่อนลงมาที่รูปนี่ครับ รูปเฟืองแบบนี้นะครับ พอเจอรูปเฟืองแบบนี้กดคลิกขวาเข้าไปทีครับ อ่า ก็จะขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมฟังก์ชัน Display General Service นะครับ เพื่อนๆลงเลื่อนลงมานี่ครับนี่ General ครับนะครับ แล้วก็คลิกขวาไปครับ จะเข้ามาที่นี่ครับ Date Time ก็คือตั้งวันที่เวลานะครับ Unit นะครับนี่ก็คือวิธีการดูค่าต่างๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัว อ่านว่าอะไรวะเนี่ย Language ในส่วน Language เนี่ยก็คือตัวเปลี่ยนภาษานะครับ ซึ่งมีทุกภาษาเลยยกเว้นภาษาไทยนะครับ โอเค แล้วก็ Restore ก็คือ ตั้งค่าเริ่มต้นนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้ครับ Bluetooth Pairing Reset นะครับ ก็เพื่อนๆจะต้องเข้ามาที่ตัวนี้ แล้วกดคลิกขวาไปเพื่อจะกด yes ในการบลูทูธกับมือถือของเพื่อน เพื่อนๆต้องเปิดบลูทูธก่อนนะครับ แล้วก็เอา จอมาไว้ใกล้ๆกัน แล้วก็กด yes เข้าไป มันก็จะ connect กันนะครับ ทีนี้ก็จะเริ่มการทำงานได้แล้วนะครับ และใต้ตรงนี้ยังมีของดีอยู่นะครับ เพื่อนๆ ก็มันจะมีนี่ครับ นี่ ระบบ charger นะครับ นี่เป็นไง แต่รุ่นนี้จะไม่ได้ใช้ ยู เอส บี แล้วครับ จะเป็นหัวแบบ Type C ให้นะครับนี่ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเพื่อนๆ ที่ใช้โทรศัพท์ในแต่ละรุ่นได้เลยนะครับ โอเค นี่คืออีกหนึ่งระบบที่ รถคันนี้มีให้มาครับ แล้วก็ในส่วนของไฟใต้เบาะนะครับนี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูครับ ขอได้เปิดปุ่มก่อนนี่ปึ๊บ เปิดเบาะขึ้นมาครับ เพื่อนๆจะเห็นไฟตรงนี้นะครับปกติจะไม่มีนะครับ แต่ใน Honda New Forza สามห้าสิบ Roadsync ตัวนี้จะมีไฟตัวนี้ให้ครับ ส่องสว่างนะครับ ในจังหวะที่เพื่อนๆหาของตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้หาของได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยออปชันนี้อาจจะดูไม่ไม่มีอะไรมาก แต่สำหรับผมผมว่ามันมีประโยชน์นะครับนี่ไม่ได้ใช้ก็ปิดเบาะลงนะครับนี่เป็นไงครับกับออปชันดีๆจากทางไทย Honda ครับ หลังจากไปดู option นะครับต่างๆที่ได้เพิ่มมาในคันนี้ แต่ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ยังเจ๋งเหมือนเดิมนะครับกับระบบ อี เอส พี Plus สี่ วาล์วนะครับในตระกูล สามร้อยห้าสิบ เนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้ผมบอกเลยว่าแรงขี่สนุกติดมือมากนะครับและอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าโช้คเดิมเนี่ยของเจ้า Honda New Forza สามห้าสิบ Roadsync เนี่ยสามารถปรับได้ถึง ห้า ระดับนะทุกคนก็คือเนี่ยครับใต้เบาะนะครับในถุงเครื่องมือมันจะมีตัวปรับให้เพื่อนๆแค่ไขตรงนี้นะครับมันจะเลือกได้ทั้งหมด ห้า ระดับนะครับก็ถ้ายิ่งกดมากนะครับตัวนี้ก็จะแข็งขึ้นเนี่ยครับอาจจะเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆยังไม่เคยรู้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจลองดูในคู่มือจะมีบอกนะครับวิธีการปรับครับ ในส่วนของ feeling ในการขับขี่นะครับหลังจากที่ผมได้ไปขับขี่มาเนี่ยผมบอกเลยว่าในส่วนของพละกำลังเครื่องยนต์ก็ยังตอบสนองนะครับในจังหวะที่จะเร่งแซงก็ถือว่าถูกใจเลยคือเพื่อนๆที่จะใช้งานในเมืองเนี่ยบอกเลยว่าเร่งติดมือแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเพื่อนๆจะออกรถอีกสักหนึ่งคันนะครับผมบอกเลยว่านี่คือหนึ่งตัวเลือกที่เพื่อนๆจะพลาดไม่ได้กับเจ้า Honda New Forza สามห้าสิบ Roadsync ครับ และต้องบอกว่าลูกเล่นของคันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแต่ผมยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะยังมีตัวที่เป็นตัวแต่งจากทางค่าย เอช ทู ซี นะครับเดี๋ยวของแต่งคันนู้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูตัวนี้กันครับ และต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นรถที่ special มากๆเพราะอะไรรู้ครับทาง Honda นะครับผลิตมาเพียงแค่สามร้อยห้าสิบคันครับที่ต้องบอกว่า special อันดับแรกนะครับเห็นไหมครับนี่ในส่วนของสไลด์สติกเกอร์ครับนี่ออกแนวสายลุยนะครับนี่สติกเกอร์ลายลุยๆหน่อยนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ที่แปะกับตัวรถสีขาว Stellar White นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้ครับโลโก้ตัวนี้ครับเป็นสีส้มครับเพื่อนๆเห็นไหม ตัวพื้นวางเท้าครับสีส้มจาก เอช ทู ซี นะครับนี่สองชิ้นนะตัวนี้ตัวนี้นะครับส่วนพักเท้าคนซ้อนก็เป็นสีส้มครับนี่ ของแต่งที่ให้มากับคันนี้ก็จะคุมโทนนะครับเป็นสีขาวกับสีส้มนะครับ อะไหล่แต่งก็เลยจะกลายเป็นว่ามีสีส้มมาด้วยยังไม่พอครับวงล้อนะครับสีน้ำตาลไหม้แบบนี้มีสติกเกอร์ special ด้วยครับนี่ จาก เอช ทู ซี นะครับเสริมความดูแบบว่า ทัวริงเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ในความใหญ่ของกล่องท้ายตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถถอดออกได้นะครับ นี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูกล่องตัวนี้สามารถแยกออกได้ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้กล่องนะครับ ก็จะเหลือแค่ rack เราสามารถเอาออกได้นะครับ พอยกกล่องออกก็จะเหลือแค่แผ่น rack ด้านล่างตัวนี้นะครับ ซึ่งก็สะดวกสบายแล้วกันนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องพกกล่องไปตลอดเวลานะครับ แต่ในส่วนของ crash bar นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการกันล้มได้ดีเลย จังหวะถ้ารถมีอาการเสียหลัก หรือว่าจอดล้มอะไรก็ช่วยได้เยอะนะครับ ในส่วนของของแต่งเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ของแต่งสีส้มแบบนี้ บอกเลยว่าไม่มีขายนะครับ เพื่อนๆจะต้องออกรถรุ่นนี้เท่านั้น ซึ่งทาง Honda ผลิตมาเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ คันนะครับ แต่ไม่ต้องเสียใจไปครับ ถ้าอยากได้แบบนี้จริง จะมีอีกหนึ่งสีที่สามารถซื้อได้ นั่นคือสีออกเทาๆนะครับ สี grey นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งแบบนี้เลย พื้นวางเท้านะครับ สองชิ้นแบบนี้ พักเท้าคนซ้อนแบบนี้ จะเป็นสีเทานะครับ มีจำหน่ายทาง ศูนย์บริการทั่วประเทศเร็วๆนี้นะครับ และอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าทาง Honda เนี่ยมีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศนะครับ เพื่อนๆสามารถมั่นใจได้เลยว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปซื้อรถออกรถ หรือแม้กระทั่งไปซื้ออะไรเนี่ยทาง Honda มีพร้อมบริการเพื่อนๆทันทีนะครับ อยากจะรู้ว่า Jackshop จะเอารุ่นนี้มาแต่งเป็นสไตล์ไหนฝากติดตามนะครับ โอเค ยังไงวันนี้นะครับผม Dodo Project ฝากเพื่อนๆติดตามเจ้า Honda New Forza สามร้อย Roadsync ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัวธรรมดานะครับ ที่จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ สี แดง ดำ ขาว เทา นะครับ แล้วก็ตัว เอช ทู ซี Special Part แบบนี้นะครับ ก็จะมี สามร้อยห้าสิบ คันเท่านั้น สนใจยังไงลองติดต่อได้ตามศูนย์ Honda ทั่วประเทศ ยังไงวันนี้ผม Dodo Project ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Honda New Forza สามร้อยห้าสิบ Roadsync
New Forza สามห้าศูนย์ เหนือกว่าทุกความเป็นที่สุด